หก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หม่อมหลวงมานิตและนางเฉลิมขวัญชุมสายณอยุธยาได้ให้กำเนิดบุตรชายคนที่สองณโรงพยาบาลวชิระ ท่านทั้งสองคาดเดาว่าจะได้ลูกผู้หญิง
ยินดีด้วยครับ คุณได้ลูกผู้ชายครับ
แต่ทันทีที่เห็นเป็นเด็กผู้ชายทั้งคู่เปล่งเสียงอุทานพร้อมกันว่า
เอ๊ะ
และนั่นคือที่มาของชื่อเล่นว่าเด็กชายเอะ ด้วยความมั่นใจว่าจะได้ลูกผู้หญิงเด็กชายเอะจึงต้องสวมใส่เสื้อผ้าน่ารักแบบเด็กผู้หญิงอยู่หลายปี เขาได้ชื่อใหม่ใช้เป็นชื่อจริงว่าเด็กชายอาจอง อาจองเรียนรู้ผ่านการเล่นซุกซนเหมือนเด็กทั่วไปเขาเป็นเด็กช่างรื้อ ช่างคิด และช่างสงสัย
Si tu n'étais pas là, comment pourrais-je vivre? Je ne connaîtrais pas. Ce bonheur qui m'enivre quand je suis dans
การได้รื้อคือความสุขที่อาจองค์ชอบเป็นที่สุด แต่คนโตๆที่เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ชอบและไม่สนุกด้วยเลยกับการรื้อ
คุณพ่อ
คุณพ่อเท่านั้นที่ยังชอบเล่นชอบรื้อและยังชอบสอนให้เขาหัดเล่นแบบประกอบอีกด้วยอาจองค์เปลี่ยนนิสัยจากนักรื้อนักทำลายกลายเป็นนักประดิษฐ์ตัวน้อยด้วยความรักและความเข้าใจจากคุณพ่อผู้เป็นแบบอย่าง ด้วยวัยเพียงเก้าขวบการเดินทางของชีวิตก็เริ่มขึ้น อาจองค์ติดตามคุณพ่อเดินทางสู่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อนชาวฝรั่งเศสสนใจในตัวอาจอง สีผิว รูปหน้า และสีผมที่แตกต่าง ทำให้เขาทั้งหลายสนใจ อาจองรู้ว่ามันคือการทักทาย แต่เขาพูดไม่ได้และฟังไม่เข้าใจ สิ่งที่เขาทำได้และคิดว่าดีที่สุดคือการยิ้ม หลายครั้งและอีกหลายครั้ง อาจองยังคงยิ้ม และยิ้มทุกครั้งที่ถูกทักทาย เด็กฝรั่งเศสไม่พอใจและไม่เข้าใจว่าทำไมอาจองถึงไม่ยอมพูดด้วย จากการทักทายจึงเปลี่ยนเป็นการกลั่นแกล้งในที่สุด หลายเดือนผ่านไป อาจองเรียนรู้ภาษามากขึ้น เสียงที่เขาไม่รู้ความหมายและยิ้มทุกครั้งเมื่อถูกทักทาย ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันคือคำด่า ทันใดนั้นอาจองจึง จากเด็กน้อยนักประดิษฐ์บัดนี้เขาเปลี่ยนตัวเองเป็นนักชก เป็นจอมเกเร และเป็นนักเรียนที่มีผลคะแนนสอบเป็นที่โหล่ของทั้งชั้น จากฝรั่งเศส อาจองเดินทางสู่ประเทศอังกฤษ เข้าเรียนที่ Enfield Grammar School และพักอาศัยอยู่กับครอบครัวลิลลี่สโตน ลิลลี่สโตนเป็นครอบครัวที่แสนจะน่ารักและอบอุ่น เจอรัลเป็นบุตรชายคนเดียวของลิลลี่สโตน เขาทั้งสองเข้ากันได้ดีมาก ทั้งคู่เป็นนักทดลอง แม้จะมีอายุต่างกันหลายปี อาจองค์ก็รู้สึกโชคดีที่ได้เป็นน้อง และรอดตัวทุกครั้งที่เกิดเรื่อง ตอนอายุ สิบสี่ อาจองค์ย้ายเข้าสู่โรงเรียนประจำ Haileybury and Imperial Service College และที่แห่งนั้นเหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้นอาจองค์ตกใจตื่นด้วยความกลัวในคืนแรก มันเกิดขึ้นซ้ำอีกในคืนถัดไป และคืนถัดไป สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขากังวลครุ่นคิดและสงสัย เขาไม่อาจหยุดความกังวลครุ่นคิดสงสัยนั้นได้เขาจึงพยายามค้นหาคำตอบ วันแล้ว วันเล่าอยู่นาน ในที่สุดเขาฉุกคิดขึ้นได้ว่าเขาคือคนไทยบางทีคำตอบที่เขาเพียรค้นหาอาจต้องเริ่มต้นที่อะไรบางอย่างซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเช่นเขา อาจองค์เริ่มต้นศึกษาและทดลองทำบางสิ่งที่เรียกว่าการทำสมาธิ บางอย่างที่ไม่ใช่คำตอบที่เขาพยายามค้นหาได้เกิดขึ้น บางอย่างที่เขารู้สึกสบายใจและกลับมาเป็นอาจองค์ที่ยิ้มได้ทุกครั้งแทนการทะเลาะวิวาท อาจองค์สอบได้ที่หนึ่งของชั้นเขากลายเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งได้รับโล่รางวัลมากมาย รวมถึงการเป็นม้ามืดล้มแชมป์หมากรุกระดับแกรนด์มาสเตอร์อย่างง่ายดายเกินกว่าใครจะคาดคิด อาจองค์รักและสนุกที่จะเรียนทั้งสายศิลป์ และสายวิทย์ เขาก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เขาได้รับสิทธิพิเศษเรื่องห้องพักที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้เป็นกรณีเฉพาะติดกับห้องของท่านเซอร์ไอแซคนิวตันที่เคยพักเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนี้เมื่อสามร้อยปีที่แล้วเขาเรียนดีและเรียนเก่งจนทางโรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนเพื่อเขาโดยเฉพาะด้วยการแยกสอนแยกสอบแบบตัวต่อตัวเฉพาะอาจองค์คนเดียวภายในระยะเวลาเรียนเพียงสองปีอาจองค์ได้รับปริญญาตรีเกียรตินิยมและปริญญาโทควบคู่พร้อมกันทีเดียวสองใบสาขา Mechanical Science จาก Cambridge University ช่วงศึกษาปริญญาเอกอาจองค์ใช้เวลาหมดไปกับหลากหลายกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นนายกพุทธสมาคมของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ นายกชมรม Physics Research Society ศึกษาเรื่องพลังจิตปฏิบัติการจับผีและวิญญาณด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ นายกชมรม Atheist Society ในมหาวิทยาลัยลอนดอนเพื่อติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว
โอ้
รวมถึงนายกสมาคมนักเรียนไทยในอังกฤษ เวลาผ่านไปเกือบสองปีใกล้หมดเวลาของทุนที่ได้รับเขาฉุกคิดได้ว่าต้องเรียนให้จบจึงตั้งสติทำสมาธิลงมือเขียนวิทยานิพนธ์ทันทีจากการหยั่งรู้ เขายื่นวิทยานิพนธ์และได้รับการพิจารณาอนุมัติให้สำเร็จจบการศึกษาปริญญาเอกทันที ทั้งทั้งที่เขาแทบจะไม่ได้เข้าร่วมในชั้นเรียนเลยตลอดระยะเวลาสองปี กลับสู่ประเทศไทยด้วยความเป็นอัจฉริยะ ความลับแห่งความสำเร็จที่เขาค้นพบกลับกลายเป็นว่า ทุกก้าวที่ก้าวไปเป็นเพียงแค่การเรียนรู้สุดท้ายแล้วจุดหมายกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นเดียวกัน
เก่งประหลาดมหัศจรรย์ <laughs> นี่ ขอบอกเลยนะไม่อยากที่จะเชื่อเลยว่าจะเก่งได้อย่างเงี้ยอะไรกันนะตอนเด็กๆก็เป็นเด็กเกเรนะแล้วเวลาสอบเนี่ยก็ยังเป็นที่โหล่ของห้องโอ้แล้วอยู่ๆเนี่ยนะก็จะมาเก่งเวอร์ได้ขนาดเนี้ยพี่ว่านะท่านคงเก่งของท่านอยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องของการทำสมาธิหรอก
ไม่ใช่เลยค่ะพี่ม้าเพราะว่าดรอาจองค์ท่านยืนยันเลยนะคะว่าการทำสมาธิเนี่ยเป็นพื้นฐานของความสงบ พอสงบแล้วนะคะจิตของเราก็จะถูกยกระดับให้สูงขึ้นก็จะเกิดปัญญาค่ะพอเกิดปัญญาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องทำงานเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายค่ะเพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรให้จิตใจฟุ้งซ่านไปคิดถึงมัน
อืม พี่ว่ามันก็ดีสำหรับเด็กๆนะแต่ว่านี่คนเราเนี่ยมันต้องมีอาชีพทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่เนี่ยนะจะมานั่งหลับตาทำสมาธิอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
นี่งานก็เจ๊งกันหมดเลยอะสิ คนเราเนี่ยนะมันยังต้องลืมตาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะไหนจะต้องลืมตาคิดวิ่งไปคิดไปต่างๆนานาเนี่ยนะยังทำงานกันแทบจะไม่ทันเลยแล้วอยู่ๆจะมานะให้นั่งหลับตาทำสมาธิอยู่
อืม อืม
มันจะดีเหรอ
อ้าว
นี่
คะ
ไหนบอกว่าจะพาพี่เนี่ยไปท่องอวกาศพิชิตดาวอังคารน่ะ กับองค์การนาซาอะไรอ่ะใช่ไหม
พาไปแน่นอนค่ะพี่ม้าแต่ว่าขออนุญาตให้อ้อนเนี่ยเป็นไกด์นำทางเราสองคนนะคะ
อ้นเหรอ ทำไมมันต้องมาสายอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวเราถามเขาเองดีกว่า
โอเค
โอเค